สวัสดีครับ วันนี้ผมเด็กชายปัญญามาจาก ทีมนักข่าวเยาวชนพลังดี วันนี้เราจะมาดูถึง การเตรียมการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่นกจะมาอธิบายให้เราฟังว่าเรือพระที่นั่งที่สำคัญมีกี่ลำครับ
ค่ะ เรือพระที่นั่งที่สำคัญในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคนะคะ มี4ลำนะคะ ได้แก่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์นะคะลำที่2ก็คือเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่9นะคะลำที่3เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะคะและลำที่4เรือพระที่นั่งอเนกชาติชง นะคะ เป็นเรือที่พระมหากษัตริย์ประทับนะคะ แล้วก็อัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญ หรือว่าพระบรมวงศานุวงศ์ประทับในขบวนเรือพระราชพิธีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับท่านพลเรือตรีไพฑูรย์ปัญญาสินที่ปรึกษาอนุกรรมการฝ่ายอำนวยการในคณะกรรมการเตรียมความพร้อมขบวนเรือพระราชพิธีกองทัพเรือครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาว่าในสมัยก่อนเนี่ยเรามีการจัดเตรียมเรือในลักษณะนี้สมัยอยุธยาเพื่อเตรียมความพร้อมในการรบครับ
เรือพระราชพิธีในสมัยนี้เนี่ยก็เหมือนราชพาหนะ ของพระมหากษัตริย์ในการทำสงครามในยุคก่อนนะแต่ว่าพอมาในการปัจจุบันเนี่ยการสงครามในทางเรือ หรือว่าการลุกรานของประเทศที่จะต้องใช้กำลังทางเรือในพื้นที่ในน้ำเนี่ยน้อยลง เพราะฉะนั้นความสำคัญของเรือที่ได้มีไว้เนี่ยก็เลยสืบทอดมาเป็นเรื่องของการจัดขบวนเรือพระราชพิธี คงในเรื่องของวัฒนธรรมและก็ศิลปะ แล้วก็ภูมิปัญญาของ ช่างไม้ไทยในอดีตไว้ให้คงอยู่
อย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างช่างไม้ที่เขาเคยแกะสลักไว้
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างเช่นเรือลำนี้เนี่ยนะชื่อเรือ ชนพิมานชัยจะเป็นเรือคู่นะแต่เป็นลักษณะของเรือเอกชัย อันนี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ 3 ของกรุงรัตนโกสินทร์
นะครับ ขอบคุณท่านพลเรือตรีไพฑูรย์ปัญญาสินมากครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทุกคนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของขบวนเรือพระราชพิธี แล้วก็ ตัวอย่างเรือที่สำคัญหรือว่าเรือพระที่นั่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้นักข่าวเยาวชนพลังดีขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ